ครั้งที่แล้วนะคะ เราเรียนสมการที่เรียกว่า linear นะคะ linear differential equation ใช่ไหมคะ ซึ่งลักษณะสมการ linear differential equation แล้วมันจะอยู่ในรูปแบบนี้ค่ะ dy by dx บวกกับ pxy เท่ากับ qx เมื่อไหร่ก็ตามที่เราจัดรูปสมการแล้วได้รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะคะ สมการลักษณะนี้จะเรียกว่า สมการ linear นะคะ วิธีการหาคำตอบก็คือเราจะหาตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตนะคะ ซึ่งตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตเนี่ยอาจารย์เขียนเป็นตัว mu นะ มีค่าเท่ากับ exponential ของเทอม integrate px dx นะคะ ตัวนี้ก็เมื่อ x เป็นตัวแปรอิสระ แล้วก็ y เป็นตัวแปรตามนะคะ ฉะนั้นถ้าสมมุติว่าสมการมันอยู่ในรูป ตัวแปรอิสระเป็นตัวอื่น เช่นเป็นตัว y นะเอ้ยเป็นตัว t นะคะ สมมุติว่ามันอยู่ในรูป dx by dt อย่างเงี้ย ฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องบวก pt x เท่ากับ qt เห็นไหมคะ คุณต้องดูให้ออกนะว่าใครเป็นตัวแปรตาม ใครเป็นตัวแปรอิสระ เพราะว่าเวลาโจทย์ที่อาจารย์ให้มา อาจารย์สอน x กับ y ก็จริง แต่อาจารย์อาจจะใช้ u ใช้ v ใช้ w ใช้ x ใช้ z แล้วแต่อารมณ์ ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นแค่การกำหนดหน้าที่ของเราคือเราต้องรู้เองว่าใครเป็นตัวแปรตาม ใครเป็นตัวแปรอิสระนะคะ แต่วิธีการหาคำตอบเองแล้วเนี่ยมันเหมือนกัน นะคะ อย่างกรณีนี้เนี่ยมันก็จะกลายเป็น mu t ถูกไหมคะ เพราะว่า t มันคือตัวแปรอิสระ ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตก็คือ e ยกกำลังอินทิเกรต pt dt เป็นต้น นะคะอ่ะหลังจากที่คุณได้ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตแล้วอย่างที่อาจารย์บอก คุณจะจำสูตร แล้วหาคำตอบก็ได้ หรือคนที่ขี้เกียจจำสูตร คุณก็เอาตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตเนี่ยคูณเข้าไปบนในสมการจริงของคุณซะนะคะ สมมุติว่าอาจารย์จะเลือกใช้อาจารย์เลือกใช้คู่นี้นะ อาจารย์เลือกใช้คู่นี้นะคะ อาจารย์ก็มาทำต่อนะคะ อาจารย์ก็บอกว่าเอา ตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตคูณสมการที่1นะคะ อาจารย์ก็จะได้ นะคะ พอได้อย่างนี้มาปุ๊บอาจารย์บอกว่าไอ้เทอมที่อยู่ฝั่งซ้ายมือของสมการเราความหมายมันจะมีค่าเท่ากับผล diff ผลคูณนะคะ ผลคูณของอะไรของตัวประกอบเพื่อการอินทิเกรตคูณอยู่กับตัวแปรตามของเรานั่นเองนะคะ จากนั้นคุณก็จับ integrate ทั้งสองข้างนะคะ integrate ทั้งสองข้าง คุณก็จะได้ว่าเป็น integrate d mu x y เท่ากับ integrate qx คูณอยู่กับ mu x dx บวก c นะคะ integrate du ได้ u ฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เทอมตัวประกอบเพื่อการ integrate คูณอยู่กับตัวแปรตาม y เลยถูกไหมคะ ส่วนตัวนี้เนี่ยเราก็ต้องไปดูว่าฟังก์ชัน q กับตัวประกอบเพื่อการ integrate คืออะไร คุณก็จัดการคูณกันให้เรียบร้อยแล้วคุณก็ integrate ออกมา อย่างที่บอกเวลา integrate ก็ต้องบวกค่าคงที่ c ใช่ไหมคะ จากนั้นเราก็จะได้คำตอบ y มีค่าเท่ากับ คูณกับทั้งก้อนเลยถูกไหมคะ คนที่ขี้เกียจทำ คุณก็พอได้ตัวประกอบเพื่อการ integrate ปุ๊บคุณก็ใช้สูตรนี้ได้เลย แต่บางคนอย่างที่บอกขี้เกียจจำสูตร วิธีการคุณก็ทำเหมือนที่อาจารย์ทำก็คือเอาตัวประกอบเพื่อการ integrate คูณเข้าตลอดนะคะ หาคอรนอด้วยคอรนอก็คือ dx ฉะนั้น dx ก็คูณตลอดด้วยถูกไหมคะ ออกมาคำตอบได้เหมือนกันนะคะ ก็แล้วแต่ว่าเราจะทำยังไง นะคะ อันนั้นคือสมการ เชิงเส้นนะคะต่อไปเราจะมาดู ลักษณะสมการแบบที่ 5 นะคะ ที่เรียกว่าสมการเบอร์นูลีเขียนเสร็จยังคะ ตัวนี้แค่ทบทวนเฉยๆ ซึ่งจริงๆพวกเราเคยจดไปแล้วครั้งที่แล้วนะคะ ต่อไปเป็นสมการรูปแบบที่ 5 เรียกว่าสมการเบอร์นูลี สมการเบอร์นูลีเนี่ยลักษณะหน้าตามันจะคล้ายๆกับสมการลีเนียร์เพียงแต่ว่าคุณดูนะคะ dy by dx บวก pxy เท่ากับ qx คูณอยู่กับ y ยกกำลัง n n เป็นจำนวนตรรกยะใดๆนะคะ เป็นจำนวนตรรกยะใดๆ และ n ต้องไม่เท่ากับ 0 และ n ต้องไม่เท่ากับ 1 นะคะ ทำไม n ถึงไม่เท่ากับ 0 และทำไม n ถึงไม่เท่ากับ 1 ถ้า n เท่ากับ 0 ถ้า n เท่ากับ 0มองตามนิดนึง ถ้า n เท่ากับ 0 y ยกกำลัง 0 ได้ 1 สมการนั้นจะกลายเป็นสมการ อะไร ลีเนียร์ เห็นไหมคะ ฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตาม n เท่ากับ 0 มันกลายเป็นสมการลีเนียร์ คุณก็ไปใช้วิธีลีเนียร์ แล้วถ้า n เท่ากับ 1 นะคะ เทอมนี้คุณจะได้ qx คูณอยู่กับ y ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มี y ไหม มีคุณจับไปไว้ด้วยกัน กลายเป็นสมการอะไรคะ แยกอะไร แยกอะไร สมการแยกแยกไม่มีไม่เคยสอน สมการสองแยกไม่เคยสอน เคยสอนแต่สมการที่แยกตัวแปรก็คือสมการแบบแรกของเรา นั่นเลยเป็นสาเหตุว่าทำไม n ถึงต้องไม่เท่ากับ0และทำไม n ถึงไม่เท่ากับ1อ่ะ n เป็นจำนวนตรรกยะใดๆ ถามว่า n เป็นค่าติดลบได้ไหมคะ ได้ไหมติดลบนี่ถือเป็นตรรกยะไหม เป็นไหม เป็นไหม เป็นเขาตอบเป็นแต่เขาไม่กล้าตอบเพราะว่าข้างหน้ามีคนตอบไม่อยู่นะคะอย่ากดดันเพื่อนนะคะจำนวนติดลบเนี่ยเป็นตรรกยะนะคะ ตรรกยะนี่มันรวมทั้งจำนวนเต็มแล้วเศษส่วนทศนิยมหมดเลยถูกไหม แต่ถ้าอตรรกยะคือไอ้ square root แล้วติดลบหรือเลขที่เขาเรียกว่าอะไรนะทศนิยมไม่รู้จบใช่ไหม ฉะนั้น บอกแล้วว่าคณิตศาสตร์พื้นฐานลืมได้ไหม ลืมไม่ได้นะคะถ้าถามแล้วกรุณาตอบให้มันถูกด้วยแล้วอย่าพยายามไปเปลี่ยน อย่าไปเปลี่ยนของเขานะเขาดีอยู่แล้วนะคะอย่าตั้งทฤษฎีของตัวเอง ฉะนั้นตอนนี้เข้าใจแล้วทีนี้เวลาคุณจะบอกว่าสมการนี้เป็นเบอร์นูลี่หรือไม่เนี่ยคุณก็ต้องลองจัดรูปสมการนะคะจัดออกมาให้ได้หน้าตาอย่างนี้อย่าลืมนะเวลาจัดแล้วสัมประสิทธิ์หน้า dy by dx ต้องเป็น1ด้วยนะคะ คุณก็จะรู้ว่า n ของคุณมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ทันทีนะคะ เขาบอกว่า พอได้รูปสมการนี้แล้วมั่นใจแล้วว่าเป็นสมการเบอร์นูลี่วิธีการหาคำตอบให้ทำดังนี้ค่ะ กำหนดให้ v มีค่าเท่ากับ y ยกกำลัง1ลบ n ต้องกำหนดอย่างนี้เลยนะคะต้องกำหนดให้ได้อย่างนี้ พอคุณกำหนดอย่างนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะทำถัดไปก็คือเราจะเปลี่ยนสมการเราที่อยู่ในรูป dy by dx ให้กลายเป็น dv by dx นะคะนั่นหมายความว่าคุณจะต้อง diff term v ตัวนี้ by dx ถูกไหมคะแล้วคุณก็เขียน dy by dx ให้อยู่ในรูป dv by dx นะคะพอคุณเขียนให้มันอยู่ในรูป dv by dx ได้แล้วนะคะก็คือสมการที่3ตัวนี้คุณก็เอาไปแทนเข้าไปในสมการ differential equation ของคุณ ถ้าคุณ diff ถูก สมการที่จะได้อันถัดไปจะอยู่ในรูป linear นะคะ ถ้า1ถ้าคุณหาค่า n มาถูก2 diff ถูกพอเอาเข้าไปแทนในสมการเริ่มต้นของคุณแล้วสมการคุณจะกลายเป็นสมการ linear ทันทีนะคะสมการที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่าง dv by dx เป็นฟังก์ชันกับ v และ x น่ะมันจะกลายเป็นสมการ linear จากนั้นคุณก็ใช้วิธี linear ในการหาคำตอบได้เลยนะคะ อันนี้ก็ดิฟเสร็จเรียบร้อยนะคะก็เอาสมการที่2กับ3แทนลงไปในสมการที่1นะคะพอแทนลงไปก็จะได้แบบนี้ นะคะ พอแทนปุ๊บเนี่ยเห็นหน้าตาอย่างนี้ยังมีทั้ง y ทั้ง v ไม่ต้องตกใจ คุณทำสัมประสิทธิ์หน้า dv by dx ให้เป็น1ก่อนนะคะ พอทำให้เป็น1ปุ๊บคุณจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมา หน้าตาอย่างสมการที่4นะคะ y ยกกำลัง1ลบ n ของเราเรากำหนดให้มันมีค่าเท่ากับอะไรคะ เริ่มต้นเลย y กำลัง1ลบ n มีค่าเท่ากับอะไรคะ v ใช่ไหมเท่ากับ v คุณก็แทน v ลงไป นะคะเห็นไหมสมการที่5กลายเป็นสมการลีเนียร์แล้วเทอม1ลบ n เนี่ยมันคือค่าคงที่ถูกไหมคะเพราะ n คุณคือจำนวนตรรกยะใดๆ ถูกไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยแทนที่เทอม px ของคุณจะเป็น px เหมือนกันกับ ในวิธีลีเนียร์ไม่ใช่แล้วมันจะกลายเป็น1ลบ n คูณอยู่กับ px นะคะบางคนเนี่ย จำเลยสมมุติว่าตัวเองรู้แล้วว่า n มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เขาก็จำสมการที่5ไปใช้เลยนะคะ แต่บางคนคือบอกแล้วว่าคณิตศาสตร์มันไม่ควรเป็นเรื่องของความจำ มันน่าจะเป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วค่อยๆไล่สเต็ปไปคุณจะได้ไม่ต้องจำเยอะ นะคะคุณก็ไล่ลักษณะนี้ลงมารับรองไม่ผิดนะคะฉะนั้นพอคุณได้เป็นสมการลีเนียร์มาปุ๊บไอ้ตัวสัมประสิทธิ์ที่เป็นตัวเลขเดี๋ยวคุณจะยกมันขึ้นไปใช้ กับการหาตัวประกอบเพื่อการ integrate ได้เลยนะคะอ่ะพอสมการที่ 5 อยู่ในรูปสมการลีเนียร์ขั้นตอนถัดไปก็ใช้วิธีลีเนียร์นะคะในการหาคำตอบคุณจะได้ v เป็นฟังก์ชันกับ vx จากนั้นคุณก็แทน v กลับเพราะคุณเป็นคนกำหนด v ถึงขั้นตอนนี้คุณยังตอบไม่ได้ ถูกไหมคะเพราะว่าโจทย์คุณไม่เคยรู้หรอกว่า v คืออะไร v คือสิ่งที่เราเป็นคนทำขึ้นมาฉะนั้นเราจะต้องตอบกลับให้อยู่ในรูปของตัวแปรตามที่โจทย์กำหนดก็คือ y นะคะ ก็โดยการแทน v เท่ากับแทน v ด้วย y ยกกำลัง1ลบ n เข้าไปซะคุณก็จะได้คำตอบสุดท้ายนะคะขั้นตอนมีแค่นี้เอง อ่ะเมื่อกี้นี้ตอนที่อาจารย์สอนเบอร์นูลี่เนาะตอนที่กำหนดให้ n เท่ากับ0คุณมอง ภาพออกใช่ไหมว่ามันเป็นลีเนียร์ถูกไหมคะอ่ะตอนที่กำหนดให้ n เท่ากับ1มีใครมองภาพไม่ออกไหมคะว่าทำไมมันถึงเป็น separable equation มีใครมองไม่ออกไหม สำหรับคนที่มองไม่ออกนะคะ คนที่มองออกก็หลับตาคะ พูดเล่น หลับจริงๆนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูนิดนึงนะคะ กรณีที่ n มีค่าเท่ากับ 1 พอ n เท่ากับ 1 ปุ๊บ qx ตัวนี้จะมีค่าจะคูณอยู่กับเทอม y ใช่ไหมคะ ฝั่งนี้มี y ฝั่งนี้มี y คุณก็จับมันมาอยู่ด้วยกัน เห็นไหมคะ มันก็จะได้รูปแบบนี้ พอเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย คุณเห็นเทอม x เนี่ย เทอมที่เป็นฟังก์ชันกับ x มันจับกลุ่มกันอยู่ เราก็แยกออกจาก y ถูกไหมคะ ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณสามารถจัด dy กับ y ไว้ด้วยกัน แล้วก็ dx กับ x ไว้ด้วยกันได้ ถูกไหมคะ ก็จะได้อย่างนี้ เห็นไหมมันกลายเป็น separable equation คุณก็หาคำตอบได้เลย ไม่ต้องมาใช้วิธีเบอร์นูลีนะคะ อันนี้ก็คือความหมายที่ตั้งใจจะบอก